มายแอนนัท
ฮิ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 
บันนี่เธอทำอะไรเนี่ย
อันนี้คือฐานทัพลับของบันนี่นั่นเอง
โหยแล้วทำไมมันมีอะไรต่อมาจากท้องฟ้าด้วยอะบันนี่
อันนี้คือเสา
เสาที่เธอยึดกับอะไรนะ
ยึดกับดาวเทียม
โว้วขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
อ่าบันนี่ให้พ่อบันนี่ช่วยดูให้
โอ้โหบันนี่พ่อเธอรวยมากเลยนะ
อ่ะธรรมดาชายเกิล
โอ
มันสามารถป้องกันทุกอย่างได้เลยนะชายเกิล
้ โอ้ยแต่ว่ามองไปมองมามันเหมือนทำมาจากถังขยะเลยนะ
ไม่ไม่ได้ทำจากทางนี้ชายเกิลทางนี้แต่ชายเกิลต้องทำตัวผอมๆหน่อยนะรู้เปล่า
ไหนไหน ไหนบันนี่เธอสาธิตตัวผอมสิ
อาจจะปั๊บปั๊บปั๊บเนี่
เว้
ยต้องสไลด์เข้าด้านข้าง
ย ไหนลองสิเอ้ยเอิม
ได้ไหมชายเกิลเธออ้วนไง
เออ เอิม
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้
อึบอึบ เอ ยเดี๋ยวเธอคอ้ยดูฉันอีกรอบหนึ่งนะ
ไหนไหน
เอานะเอ้ย
โอ้ชายเกิลเธอเข้ามาได้ด้วยเธอไม่อ้วนแล้วนี
เอ้ ยฉันผอมแล้ว
่ ให้ตายเธอแต่จริงๆก็เปิดประตูตรงนี้ได้นะชายเกิล
เฮ้ยเธอนี่ก็หลอกฉัน โอ้ย
<laughs> ปิดประตูปิดประตู
ไหนปิดประตูซิ
กดเลยกดเลย
ปึ๊บ เฮ้ยปิดช้าช้ากว่าจะปิดเสร็จ
เสร็จแล้ว
เวลามีสัตว์ประหลาดมาไม่ทันกันพอดี
นี่แต่ว่าบันนี่ออกทางนี้ได้ย่า
<laughs> เป็นประตูลับของเธอหรือไงเนี่ย
ใช่ชายก็ทำไมรู้เปล่าที่ฉันต้องสร้างอะไรอย่างนี้
ทำไมหรอบันนี่
เพราะว่าด็อกเตอร์ส่งข้อความลับมาหาถึงบันนี่แหละ
โหเธอได้ข้อความลับจากด็อกเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเขาจะส่งสัตว์ประหลาดออกมาวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในลานกว้างเนี่ยเราไม่มีที่ป้องกันนะชายเกิลเราต้องระมัดระวังให้ดีนะรู้เปล่า
โอ้ยโอเคบันนี่
ดูแล้วอืดเข้าไม่ได้อืดอ้วนอ้วน
เฮ้ยทำตัวผอมเร็วเอ้ย
อ่าชายเกิลตรงนี้เนี่ยเราต้องกั้นไว้นะเดี๋ยวเอาอะไรกั้นแป๊บนี่ไง
เอ้ยอันนี้โอเคเลย
กั้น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  โอเค นี่คราวนี้ก็ออกไม่ได้แล้วว้า
เย่เย่แล้วทีนี้บันนี่เรามีกรงด้วยเหรอกรงเอาไว้ทำอะไรน่ะไว้ขังสัตว์ประหลาดหรือไงเนี่ย
กรงไว้ขังสัตว์ประหลาดคราวนี้เราอยู่สบายนะชายเกิลเราจะไม่โดนสัตว์ประหลาดทำร้ายแน่นอนเดี๋ยวตรงนี้มีเตียงยึดไว้เรียบร้อยแล้วว้าย
โอ้โห โอเค เธอใส่รองเท้าด้วยเหรอฉันเพิ่งเคยเห็นเธอใส่รองเท้านะเนี่ย
นี่นี่นี่ตรงนี้มีปืนชายเกิลว้าวว้ายมันเข้ามาได
ว้า ย้ เว้ยไปดีกว่าโอ้ยไม่ทันเลยนะดูสิมันยึดครองบ้าน
โอ้ยนี่มันตัวเนซึโกะนี่
มันยึดครองบ้านเธอแล้ว
โอ้โหตอนนี้เนซึโกะยึดครองบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ดูสิมองเราตลอดเลยนะ
ใช่ชายเกิลโอ้โหแล้วมันโอ้ยกลับทำลายโอ้โห
โอ้ โอ
โอ้ยอย่างกับรถกวาดล้างเลย
้ ใช่
โอ้ยมันโหดยิ่งเลย
โอ้ย บ้านเธอตอนนี้กลายเป็นชิ้นส่วนขยะไปแล้วน่ะเว
โอ้มันกระโดดชายเกิลมันกระโด้ดใส่ชายเกิลเดี๋ยวบันนี่ลองล่อมันดูสิ
ย เราไปเข้ากรงไงบันนี่
ใช่ใช่ใช่โอ้โห
ว่าแต่กรงอย่างนี้มันจะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วบันนี่วิ่งก่อนย่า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 บันนี่แอบหลังรถบันนี่แอบหลังรถ
ต้านทานได้ไหมเนี่ย เว้ยโอ้โหไม่เหลือชิ้นดีเลยบันนี่ เฮ้ยบันนี่เธอขึ้นไปในรถเลยดีกว่าเอิม
อุ้ยรถพังชายเกิลโอ้รถล้อหลุด
เว้ย
โอ้บันนี่หนีก่อนว้ายบันนี่ไม่รอด
ว้า ย ตลกจังเลยอะ <laughs> ไหนบันนี่เธออยู่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> บันนี่อยู่คาซากรถตอนนี้ชายเกิลบันนี่ว่าเราไปสร้างฐานทัพใหม่กันดีกว่าโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บว้าย
เว้ย ว้า ย
ตกใจหมดเลยอะเมื่อกี้
โอ้ยฉันก็ตกใจน่ะ
โอ้โหชายเกิลเมื่อกี้เนี่ยมันกันไม่ได้เลยเนาะ
นั่นสิบันนี่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำการ renovate เอ๊ะ renovate เอ๊ะ
นี่ลีโนเวทตั้งหาก
อ่าถูกต้องโอ้โหรอบนี้เนี่ยบันนี่ขอสร้างบ้านเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วกันนะครับนี่เราขึ้นไปอยู่ข้างบนกันอ่ามาดูห้องบันนี่ก่อนต้องทำตัวผอมนะ
โห ต้องทำตัวผอมอีกแล้วเหรอ
จุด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 เข้าไม่ได้บันนี่ติดก้น
<laughs> โอ้ย
ชายเกิลเธอ
บ้านเธอบันนี่
เธอหล่นไปได้ยังไง
โอ้โหนี่แค่ฉันเดินพลาดนิดนึงก็ล่วงแล้วว่ากำแพงที่เธอกั้นอยู่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยน่ะ
มันไม่ใช่กำแพงมันเป็นสลิงเธอดูสิ
อ๋ออย่าพลาดตกลงไปเลย
ชายเกิลจะเข้าได้ไหม ครับปั๊บ
อ้าวเข้าได้แล้วนี่นา
เข้าได้ชายเกิล
ฮึบ
โอเค
โอเคฉันก็เข้าได้แล้วหุย
มาดูห้องบันนี่กัน นี่เปิดปิดผ้าม่านได้ด้วยนะนี่
ดูข้างนอกเหมือนจะเล็กแต่แบบข้างในมันดูสบายมากเลยน่ะ
สบายสิชายเกิลบ้านบันนี่ทั้งหลังนะจะไม่สบายได้เยี่ยงไรนี่โอ้ย
โอ้หันไปฉันตกใจเล็กน้อยมีน้อง
นี่ตุ๊กตาตุ๊กตา
<laughs> มีน้องนั่งอยู่
ใช่เป็นไงห้องครัวห้องครัวอยู่ครบ
อุ้ยมันดูดีอ่ะ
ออกไปข้างนอกดีกว่า โอเค คราวนี้เนี่ยบันนี่คิดว่าหลังนี้น่าจะพอกันเนซึโกะตัวร้ายของด็อกเตอร์ได้อยู่ชายเกิลคิดว่าอย่างไร
โอ้ยฉันก็ว่าน่าจะกันได้ดีเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็อยู่ในบ้านหลังนี้กันดีกว่า
โอเคบันนี่ฉันว่าเธอต้องมีกล้องวงจรปิดแล้วแหละในเมื่อมีเนซึโกะมาอย่างเนี้ย
ได้ชายเกิลรบกวนติดให้บันนี่ด้วยนะ
ฉันจะเป็นผู้ให้สมนาคุณเธอเอง
จัดไปอย่าให้เสียเลย
<laughs>
<laughs> ติดเลยชายเกิล
ต้องติดมุมสูงหน่อยละกันนะบันนี่เออ
ได้ได้ได้เธอบินได้ด้วยเหรอว้าวเธอบินได้นี่
เออใช่เลยหน้าบ้านเราอยู่ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ติดเลยติดหน้าบ้าน
จึ๊บ อ่า
เป็นยังไงบ้างมุมสวยเปล่า
ดูสิบันนี่
ว้าวโอเค
ทักทายกล้องหน่อย
ทักทายกล้องว้าวฮัลโหลชายเกิลเข้าบ้านดีกว่า
ฮัลโหล ไปกันเถอะ
อ่ะชายเกิลเข้าก่อนเลยแขกผู้มีเกียรติต้องเข้าก่อน
มีเกียรติแบบไหนนะ
เกลียดอะเกลียด
นี่เธอเกลียดฉันเหรอ
<laughs> เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็ว
โอเค
ชายเกิลเข้ายัง
ฉันเข้ามาแล้ว
โอเคบันนี่เข้าด้วย
เรามานั่งดูทีวีกันดีกว่าบันนี่
ใช่บันนี่เข้าบ้านปุ๊บแล้วเดี๋ยวบันนี่จะปิดประตู
ปิดประตูเร็วเย่
โอเคบันนี่ปิดประตูแล้วชายเกิลเข้ามาดูสิ
โอ้ฉันรู้สึกปลอดภัยและรู้สึก
ฉันก็รู้สึกปลอดภัยชายเกิล
บ้านนี้มันดูอบอุ่น
ปิดม่านด้วยปิดม่านแหม
โอ้ยดูทีวีดูทีวีกันดีกว่า
โอเคคราวนี้เราก็แค่รอว่าเนซึโกะจะเข้ามาโจมตีเราตอนไหน
ฮ่าฮ่าถึงเข้ามาฉันว่าเราก็ปลอดภัยน่ะ
ใช่ทุกคนคิดว่าปลอดภัยไหมครับ
ฉันก็คิดว่าปลอดภัยทุกคนล่ะ
ทุกคนปลอดภัยแต่บันนี่กับชายเกิลไม่ปลอดภัย
<laughs>
<laughs> ชายเกิลดูกล้องวงจรปิดซิมันเข้ามาหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยนะ
ใช่เหรอบันนี่มีความรู้สึก
มันมาแล
ว้ายมันมาแล้ว
้ว
โอ้
โอ
ยโอ้ยเราปลอ้ดภัยอยู่เราปลอดภัยอยู่ชายเกิล
ฮ่าฮ่ามันพังได้แค่ชั้นล่างนะบันนี่
เย้ว้ายบันนี่โดนโจมตี
ว้าย โอ้ ชายเกิลสุดทางตันแล้วชายเกิลไปไหนไม่ได้แล้ว
ชายเกิลอยู่นิ่งๆไว้ ชายเกิลอยู่นิ่งๆไว้โอ้โหโอ้โห
อุ้ยมันพยายามทะลุทะลวงเข้ามานะบันนี่เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังหมดเลยชายเกิลทำไมเธอรอดเนี่ย
เฮ้ยชายก็ว่าพื้นชายเกิลตรงที่ชายเกิลอยู่นี่แข็งแรงที่สุดแล้ว
แล้วดูบันนี่ดิ โอ้ตายเถอะ
เฮ้ยหุยใกล้แล้วไม่นะโอ้
โอ้ชายเกิลนั่นไงไม่รอด ให้ตายเถอะโอ้ยดูศพบันนี่สิ
<laughs>
ไม่รอดนะจ๊ะ
ใช่เลยบันนี
โอ้ยห่ลังนี้ไม่รอดก็เราเปลี่ยนหลังใหม่ดูดีกว่านี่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 อันนี้ก็โอเคแล้ว
โอ้ย
อืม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 อ่าโอเคเสร็จแล้วโอ้กว่าจะเสร็จเหนื่อยจังเลยอะ
นี่มันฐานทัพอะไรเนี่ย อุ้ย มันดูไฮเทคมากเลยนะ
ธรรมดาชายเกิลบันนี่เป็นคนสร้างก็ต้องไฮเทคอยู่แล้ว
ยังกระฐานทัพนอกโลกแน่โอ
ธรรมดาอยู่แล้วชายเกิลเออเจเจเจ
้ โอ้บันไดลิงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่บันไดเลียง
แต่ว่านี่มันเป็นบันไดกระต่ายนี่นาเธอเป็นคนขึ้นน่ะ
ใช่บันไดเลียง
<laughs>
โมโม don't touch me there โมโม I'm no no bear
โอ้ฉันขอขึ้นไปด้วยแล้วกันนะ
มาเลยชายเกิลชายเกิลเธอจะมาทันเหรอ
นี่ไงเธอจะทำอะไรล่ะ
ฉันไม่ทำอะไรหรอกแต่เธอจะมาทันเหรอ
ทันอะไรอ่ะฉันงงจัง
เธอจะมาทันเหรอมันอยู่ข้างหลังเธออะ
ฉันขึ้นมาแล้วนี่ไงโอ้บันนี่ฉันลืมติดตั้งกล้องวงจรปิด
อ้าวเหรอวาย โอ้พังหมดเล
โอ้
ย อุตส่าห์สร้างเพิ่งเสร็จเมื่อตะกี้นี้เองโอ้โหดูสิมันทำลายเราถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้หอคอยบันนี่พังหมดเลย
โอ้โห บันนี่ โอ้ยขนาดเพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆนะเนี่ย
โอ้ให้ตายเถอะไหนลงไปดูซิมันอยู่ไหนไม่รู้แล้วว้า
โอ
โมโม don't touch me there โมโม
้
I'm no ใจก็อยู่ข้างหลังเธอ
ว้าย เฮ้ย
หนีก่อนย่า
โอ้
วะ
ย
วิ่งเร็วพังหมดแล้ว
ไม่เหลือชิ้นด
วู้
ี
บันนี่วิ่ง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 
โอ้ ย โอ้เสายังล้มอยู่เลยนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันนี่นี่แล้วนี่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 
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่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 แอะ
เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลย
เหนื่อยใจอ่ะนะ
ใช่เหนื่อยใจ
เอามันออกไปหมดเลยบันนี่ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเหรอ
ใช่รอบนี้บันนี่จะใช้ยานอวกาศ
ยานอวกาศ
ยานอวกาศฮะชายเกิลเธอเล่นมุกอะไรของเธอเนี่ย
<laughs>
นี่เลยต้องเจออันนี้เข้าไปยานอวกาศของบันนี่บันนี่จะขึ้นไปขับแล้ว
โว้แล้วเราก็หนีออกไปจากที่นี่ถูกต้องหรือเปล่า
ถูกต้องชายเกิลพร้อมยังบันนี่พร้อมแล้ว
เอาชายก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะแล้วชายก็ไปด้วยดิ
ชายเกิลจะไปทำไม
เอาฉันอยากหนีออกจากที่นี่ด้วยน่ะ
โอเคพร้อมยัง
ฉันยังไม่ได้ขึ้นเลยฉันจะพร้อมได้ยังไงล่ะ
ขึ้นสิเร็วไม่ชายเกิลไม่ต้องขึ้นก็ได้ชายเกิลดูบันนี่หนีชายเกิลไม่ต้องขึ้น
เอาขึ้นยังไงล่ะ อ่ะงั้นเธอหนีได้แล้วเธอมารับฉันด้วยนะ
ไม่รับทำไมต้องรับ <laughs> โอ
โอ้โอ
้ บันนี่พร้อมแล้วไป
้ โอ้
ชู โว้
ว้าวบันนี่ทำไมมันไม่ลอยล่ะ
บุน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  มันลอยอยู่นี่ไงบุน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 
มันไม่ลอยขึ้นฟ้ามันลอยอยู่แค่ที่พื้นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่สิ
ทำไมมันไม่ลอยอ่ะ
อย่างนี้เธอจะหนีได้ไหมเนี่ย
หนีได้สิชายเกิล
เธอจะไปนอกโลกได้ยังไงล่ะ
โฮเบื่อจังฮ่า
บันนี่เธออยู่ข้างล่างเธอระวังมันมานะเนซึโกะผีน่ะ
มันนี่ไม่กลัวหรอก
โอ
ไปจ้้า
ฉันว่าเชื้อเพลิงเธอคงไม่พอน่ะ
ว่าไง ทำไมไม่พอว้ายมันอยู่ตรงนี้ชายเกิล
อ้าว อ้าวยานเธอแตก
โอ้กระเด็นหมดเลย
โอ้ โอ้ยบันนี่ยานเธอแตกไปแล้วอ้าวมันยังไปอยู่เลยน่ะ
อ้าวเครื่องพังเหรอเนี่ย
มันทิ้งเธอแล้ว
มันทิ้งฉันเลยชายเกิล โอ้ยตายเถอะ
<laughs> มันไปแล้วลิบลิ่วเลยน่ะ
<laughs>